สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโฟมี่เลิกเรียนแล้วค่ะ เย็นวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะเรามาดูกันนะว่าโฟมี่จะไปทำอะไรทำกิจกรรมอะไรนะคะ ก่อนที่จะลงไปที่บิ๊กซีนะคะ เราต้องใส่แมสกันก่อนนะ
5 minutes later.
มีสิ่งที่โฟมี่อยากกินไหม
ไม่
ฮะ
โอ้โห
มีไหมคะ ไม่มีเลยไปงั้นตามโฟมี่ไปทางนู้นไป ค่ะ ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป โอ้ตัวใหญ่
มองไม่เห็น
โอ้ยใหญ่มาก <laughs> อันนี้มันมีฐานด้วยนะเนี่ย
ใช่
ฮะ มันมีฐานโอ้ตัวใหญ่มากเลยเรามาดูสิ
ยางไปหมด
ยางหมดเลยเนาะ ตัวไหน โฟมี่มาดูตัวนี้ โฟมี่ไปไหน ตรงไหนอะลูกอะไรอ่ะ อุ้ยตัวนี้นี่ตัวนี้ด้วย
มันไม่ใช่
อันนี้คือ
มันเป็นในตำนาน
ในตำนาน อันนี้อะไรอะคะ เอาทำไมอย่างนั้นอะ เอาไงคะ อันนี้คือไดโนเสาร์อะไรคะ
อืม
ไหน อุ้ยน่ารักอ่ะ
A few moments.
โอเคไหนคะ โอเค ได้ตรงไหนคะ โอเค เอานั้น มาเลย นี่ค่ะ เอาอะไรคะ เอาโอริโอง่ายดีนะคะ ไม่เอาเป็นโคนเนาะ เนาะเอาโอริโอไซส์เล็กค่ะ ไซส์ S นะคะ49 บาทค่ะ โอ้โห กินในห้างเลยนะ อร่อยใช่ไหมฮะ ไป ถาม
โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดให้เป็นบ๊ายบาย